สวัสดีค่ะ ฟงหยงนะคะ วันนี้ฟงหยงจะมาแนะนำเครื่องซักผ้าที่สามารถซักได้เยอะ แล้วก็มีฟังก์ชันพิเศษมากมายและก็หลากหลายด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องซักผ้า Panasonic มีขนาด สิบหก กิโลค่ะ นอกจากจะซักผ้าได้เยอะแล้ว ตัวนี้ยังมีจุดเด่นคือ ขจัดคราบฝังลึกได้โดยไม่ต้องซักมือ กระแสน้ำแรง ซักผ้าได้สะอาด โฟมละเอียด ขจัดคราบได้เต็มประสิทธิภาพ ตัวถังกว้าง สามารถซักผ้าได้ปริมาณเยอะ กำจัดเชื้อโรคได้อย่างหมดจด เห็นไหมคะ ตัวนี้คุ้มสุดๆเลย ค่ะสำหรับใครที่สนใจเครื่องซักผ้า Panasonic นะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆนะคะ ฟงหยงขออนุญาตแนะนำเป็นสยามชัยค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีบริการจัดส่งและติดตั้งฟรีแล้ว ราคาเริ่มต้นยังอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทด้วย นอกจากนั้นยังสามารถสั่งออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ฟงหยงขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ